สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็มีตัวอย่างนะคะเป็นผลงานองค์กรมาฝากกันนะคะก็สำหรับช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงเทศกาลแจกของขวัญของที่ระลึกปีใหม่ New Year กันแล้วนะคะก็สำหรับหน่วยงานองค์กรนี้นะคะก็ลูกค้าเลือกใช้นะคะเป็นปากกาสองเลเวลนะคะเป็นตัว Parker IM แบบ Ballpoint Pen นะคะก็เป็นตัวนิกเกิลสแตนเลสทั้งด้ามตัดด้วยอะไหล่สีทองคู่กันกับตัว Parker Jotter Standard นะคะก็ลูกค้าเลือกเฉพาะเป็นตัวด้ามสีขาวนะคะสีเดียวเลยนะคะก็สำหรับงานโปรเจกต์ตัวนี้ก็ ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ด้ามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำเป็นชื่ออะไรยังไงนะคะสำหรับในส่วนของตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Parker IM นะคะแบบ Ball Pen ก็คือเป็นตัวด้ามกดนะคะสีจะออกเป็นคล้ายๆสีเงินอะไหล่สีทองแบบนี้นะคะเขาเรียกว่านิกเกิล นะคะอันนี้ก็สามารถที่จะทำเป็นชื่อหรือเป็นโลโก้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะตัวนี้ก็จะมีคำว่า Parker อยู่ เวลาใช้งานสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะก็หมุนเปิดเปลี่ยนไส้ได้เลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นตัวหมึก ball pen นะคะแถมมาเป็นขนาด M อ่า สำหรับตัว Parker นะคะก็เป็นแบรนด์ Made in ฝรั่งเศสนะคะเดี๋ยวเราดูกันนะ สามารถอ่ะอันนี้ก็ทั้งแต่ละรุ่นนะคะทำเป็นชื่อเดียวกันได้เลยนะคะตัวนี้เป็นตัว Parker ลูกลื่น Jotter นะคะสำหรับตัว Collection Jotter ตัวนี้นะคะอ่าเป็นตัวเลเวลเริ่มต้นนะคะของ Parker ใช้หมึกแบบเดียวกันกับตัวรุ่น วี ไอ พี เลยนะคะ body ตรงนี้เป็นตัวด้ามสแตนเลสแล้วก็ตัดด้วยตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวสีพลาสติกนะคะหมายถึงว่าใช้เป็นตัววัสดุที่เป็นพลาสติกมีหลายสีนะคะมีสีขาวนะคะแล้วก็มีสีพวกสีดำสีฟ้าสีน้ำเงินสีแดงสีชมพูสีส้มนะคะอ่าก็มีหลากหลายสีเลยนะคะสำหรับตัวนี้อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวแบบเดียวเลยนะคะ มีคำว่า Parker อ่าหมุนมาอีกฝั่งหนึ่งเป็น Made in France นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้นะคะหรือว่าเป็นตัวรุ่น วี ไอ พี นะคะใช้หมึกแบบเดียวกันเลยนะคะเป็นตัวหมึก Parker Made in ฝรั่งเศสนะคะอ่า ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับสองรุ่นนี้ สำหรับหน่วยงานองค์กรนะคะหรือว่าใครที่ต้องการทำของนะคะให้ ผู้ร่วมงานในออฟฟิศกลุ่มลูกค้านะคะเรามี เลเวลในการแจกนะคะ เอ่อ เรทราคาตั้งแต่ประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ จนถึงหลักหมื่นนะคะ แล้วก็ไม่มีจำกัดขั้นต่ำนะคะ สำหรับ เอ่อ การผลิตนะคะ เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ชิ้นขึ้นไปนะคะ สามารถแจ้งความจำนงได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะ ที่ต้องการสินค้างานด่วนนะคะ ก็สามารถทักแอดมินได้เลยนะคะ เพราะว่าเราสามารถจัดส่งได้ภายในถึง สองถึงสาม วันนะคะ แล้วแต่จำนวนนะคะ แล้วก็ออเดอร์นั้นๆนะคะ ยิ่งใกล้จะเข้าเขาดาวก็อาจจะ ออเดอร์แน่นนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ลองสอบถามกันได้นะคะ สำหรับงานด่วนนะคะ ส่วนรุ่นดักกะสีนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เด้งของ Parker เนี่ย เราจะมีสต็อกเกือบทุกรุ่นทุกสีนะคะ ก็ชอบรุ่นไหนยังไงนะคะ ลองสอบถามดูหรือเป็นรุ่นใกล้เคียงกันก็ได้เช่นเดียวกัน อ่ะ เดี๋ยวกี้ให้ดูอันนี้นะคะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น อ่า ชื่อแบบเดียวกันนะคะ ทางออเดอร์ นะคะ อ่า อันนี้ก็เขียนเป็นชื่อ ของผู้ใหญ่นะคะ อ่า แจกทั้งกลุ่ม เอ่อ ผู้บังคับ เอ่อ ใต้บังคับบัญชานะคะ หรือว่าไปแจก ให้กับคนกลุ่มต่างๆ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะว่าจะแจกให้กับกลุ่มไหนบ้างนะคะ อ่า สี จะได้ชัดเจนประมาณนี้นะคะ ก็ฟอนต์เฟิร์นนะคะ เราก็ใช้เป็น ให้ลูกค้าเลือกได้นะคะ สำหรับฟอนต์นะคะ เราก็ให้ตามความเหมาะสมปกตินะคะ ขั้นตอนนะคะ การทำงานก็ หนึ่ง แจ้งงบประมาณให้กับแอดมินได้นะคะ หารุ่นที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ชื่อที่เราต้องการนะคะ ก็จะมีน้องกราฟิกนะคะ ดูแลในส่วนของขั้นตอนการออกแบบนะคะ วาง proof ให้ดูนะคะ หลังจากวาง proof เสร็จนะคะ เราก็สรุปจำนวนกันนะคะ แล้วก็เริ่มจัดทำออเดอร์แล้วก็จัดส่งนะคะ ขั้นตอนและก็ระยะเวลาที่พูดนี้ใช้เวลาแค่ถ้าเกิดจำนวนน้อยๆก็ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ถ้าเกิดมีจำนวนมากก็ สองถึงห้า วันนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใช้จำนวนเท่าไหร่นะคะ สำหรับ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว สอง รุ่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Parker ไอ เอ็ม Nickel จี ที นะคะ เป็นตัวแบบ ball pen นะคะ เราก็เราดู ประมาณนี้นะคะ สำหรับอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัว Parker Jotter นะคะ Standard สีไว้นะคะ ด้ามสีขาว เป็นแบบ ball pen เช่นเดียวกันนะคะ ก็ทุกตัวทุกด้ามนะคะ หนึ่ง ทำชื่อให้นะคะ สอง มีแพคเกจจิ้งกระดาษนะคะ แต่ถ้าเกิดจำนวนเยอะๆ เอ่อ มี กล่องให้นะคะ แล้วก็แต่ถ้าเกิดจำนวนเยอะๆนะคะแล้วก็ลูกค้าต้องการจะไปเป็นของขวัญนนะคะ ก็แจ้งได้นะคะ เผื่อไซส์สำหรับพวกกระดาษห่อของขวัญเราสามารถจัดเตรียมให้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดจำนวนมากเนี่ยทางเราอาจจะมีเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอในการห่อนะคะ ก็ลูกค้าสามารถที่จะรับกระดาษแล้วก็ไปห่อเองได้สำหรับในคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ หน่วยงานแล้วก็องค์กรต่างๆนะคะ ที่เลือกใช้บริการกับทางเรานะคะ ทางเพจ Penbrandname นะคะ ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่กดติดตามเรานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะสำหรับมีข้อมูลต้องการเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทัก inbox หรือคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะธิดาและทีมงาน Penbrandname ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตามกันนะคะ เพื่อไม่พลาดรุ่นใหม่ๆสำหรับตัวปากกาแบรนด์เนมทุกแบรนด์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ